นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 798 อยู่ให้ห่างจากผู้ทรยศนำสันติสุขหวนคืนสู่แผ่นดิน part 1ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยขอบคุณสำหรับธนาคารกสิกรไทย100 บาทนะครับขอบคุณสำหรับพี่วีดาศักดิ์ ที่โดเนทผ่าน True Money เป็นจำนวนเงิน50 บาทแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณกฤษณะเนาะ50 บาทเช็คเช่นเดียวกันเดี๋ยวไว้เอาสลิปมาแปะให้เป็นรอบของวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ support เราในทุกๆช่องทางอย่าลืมนะครับสามารถสนับสนุนเราได้ง่ายๆโดยการกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้นะครับมันจะช่วยทำให้คนเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งยิ่งขึ้นโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหาเข้มข้นเดือด เข้มข้นเดือดทุกตอนอยู่แล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดภาพมาที่ลู่โจนะครับที่ตรวจสอบราคาการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตแน่นอนเป็นอย่างที่เขาคาดไว้นะครับตอนนี้มันถูกขายในราคา 2,000 ตอนนี้มันถูกขายในราคา 23,000 แต้มบุญจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับทุกครั้งที่ตัวเขาซื้อการ์ดก็จะเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆครั้งไปแม้แต่การเพิ่มพลังวรยุทธ์ของตัวเขาเองราคามันก็จะสูงขึ้นเช่นกันสุดท้ายแล้วนะครับตัวเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากได้แต่ต้องซื้อการ์ดใบนี้เก็บไว้นี่คือท่าไม้ตายก้นหีบนะครับนี่คือสิ่งเดียวที่สามารถทำให้ลู่โจนั้นสามารถรับมือกับผู้มีพลังอวตาร10กลีบได้ 100% ไม่มีพลังไหนนะครับมันจะชัวร์ไปกว่าพลังนี้อีกแล้วซื้อลู่โจตัดสินใจนะครับซื้อการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาต1ใบราคาของการ์ดนะครับหลังจากที่ถูกซื้อไป1ใบจากเดิมที่ถูกขาย 23,000 แต้มบุญตอนนี้ก็อัพราคาขึ้นเป็น 24,000 แต้มบุญในทันใดหลังจากซื้อการ์ดป้องกันไร้ที่ตินะครับหลังจากซื้อการ์ด การโจมตีของเพชฌฆาตลู่โจก็เพิ่ม ในส่วนของการซื้อนะครับการ์ดป้องกันไร้ที่ติอีกใบ ราคาของการ์ดทั้ง2ใบก็เพิ่มสูงขึ้นเป็น 25,000 แต้มบุญ ราคาการ์ดที่เพิ่มสูงขึ้นไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายของลู่โจนะครับสุดท้ายแล้วตัวเขาได้แต่ยอมรับมันยังไงซะเรื่องนี้เรื่องที่ต้องรับมือกับยอดฝีมือสุดเก่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดียังไงเขาก็จำเป็นต้องซื้อเก็บไว้ การ์ดใบใหม่ติ้งไม่นานนักลู่โจก็มองเห็นการ์ดใบใหม่ที่ผุดขึ้นมาจากด้านล่างสุด การ์ดที่ปรึกษาทักษะติดตัวเมื่อผู้ใช้ฝึกฝนสาวกก็จะได้ผลลัพธ์เป็น2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงแค่ครึ่งเดียวราคา 30,000 แต้มบุญ ตัวอย่างดีเด่นทักษะติดตัวเมื่อสาวกเรียนรู้ จากผู้ใช้ผู้ใช้จะได้รับ ผลลัพธ์เป็น2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงแค่ครึ่งเดียวราคา 30,000 แต้มบุญ ก็ตอนนี้นะครับมีการ์ดมาเพิ่มมาใหม่ในส่วนของระบบลู่โจนะครับอัปเกรดมา 2-3 ใบนะครับกับการ์ดที่ปรึกษาแล้วก็การ์ดตัวอย่างดีเด่นมันเป็นการ์ดที่จะให้ทักษะติดตัวนะครับในส่วนของใบแรกเมื่อผู้ใช้ฝึกฝนสาวก ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น2เท่าเหมือนกับเราซื้อการ์ด ประสบการณ์คูณ2ในเกมนะครับเวลาที่เราเอาตัวละครไปตีหรือว่าไปเก็บเลเวลมันก็จะได้คะแนนมันจะได้ค่า HP ทุกอย่างคูณ2อะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะครับมันก็จะทำให้ในส่วนของลูกศิษย์ของเราแข็งแกร่งแล้วก็ อัพเลเวลพลังเร็วขึ้นนั่นเองส่วนตัวอย่างดีเด่นนะครับมันก็เป็นทักษะติดตัวเชกเช่นเดียวกัน เมื่อสาวกเรียนรู้อะไรก็ตามจากผู้ใช้ก็จะได้รับผลลัพธ์เป็น2เท่าเหมือนกันเหมือนกับยู่ฉางหลงมาเรียนวิชาดาบกับลู่โจนะครับก็จะทำให้ตัวเขานั้นจากปกติที่ต้องเก่งขึ้นในเวลา2วันใช่ไหมครับก็จะเหลือแค่วันเดียว ผลลัพธ์มันก็จะให้อะไรที่ดีกว่าเนาะ เนื่องจากคำนี้นะครับ เป็นคำที่เรามักจะคุ้นเคยกันในเรื่องของจัวฟานนะครับ จะได้ผลลัพธ์เป็น2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับค่อนข้างคิดถึงเลยนะครับกับจัวฟานแกชอบใช้คำนี้อยู่เสมอๆแม้ว่าผลของความสามารถการ์ดใหม่นั้นค่อนข้างน่าสนใจก็ตามนะครับแต่การฝึกฝนเหล่าสาวกก็ไม่ต่างอะไรจากการฝึกฝนของตัวเขาเองทว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับลู่โจต้องใช้แต้มบุญถึง 60,000 แต้มบุญเพื่อซื้อการ์ดทั้ง2ใบ แต้มบุญกว่า 60,000 มันไม่ใช่แต้มบุญที่จะหากันได้ง่ายๆลู่โจได้แต่คำนวณว่าตัวเองจะต้องฆ่าคนอีกสักกี่คนถึงจะได้แต้มบุญเกินครึ่งแสนนี้คืนมานะครับ ราคาการ์ดทั้งสองใบนี้ดูเหมือนว่าจะแพงเกินไปท้ายที่สุดแล้วสุดท้ายแล้วลู่โจก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อเขาตัดสินใจรอดูท่าทีก่อนนะครับสาวกทั้ง4ของเขาอยู่ที่นี่ สาวก4คนไม่จำเป็นต้องรับคำชี้แนะจากตัวเขาเป็นพิเศษพวกเขาเรียนรู้ได้เร็วอยู่แล้วแต่ถ้าหากต้องใช้คำแนะนำ สาวกทั้งหมดเมื่อกลับไปยังดินแดนดอกบัวทองคำเมื่อถึงตอนนั้นลู่โจของเราก็ให้ซื้อการ์ดใบนี้แล้วใช้มันอย่างคุ้มค่าให้กับสาวกทั้ง10คนมันก็ยังมิสาย 10 ค่าความโชคดีได้เวลาเสี่ยงโชคแล้วสินะ เวลาผ่านไปเช้าวันรุ่งขึ้นลู่โจเหลือบมองไปที่ค่าความโชคดีนะครับที่มีมากถึง110นะครับก่อนที่จะส่ายหัวนี่แสดงว่าลู่โจของเรานะครับเล่นซักค่าความโชคดีเกือบตันนะครับก็คือสุ่มมาเป็น100 ครั้งแต่ไม่ได้รางวัลใหญ่อะไรเลยนั่นเองหลังจากที่ส่ายหัวนะครับแล้วเสียอารมณ์จากการสุ่มฉลากเขาก็เลือกที่จะทำสมาธิกับคัมภีร์สวรรค์คัมภีร์เทวโลกตลอดทั้งคืน และแล้วในตอนนี้ลู่โจก็ได้รับพลังวิเศษบางส่วนกลับมาแต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังห่างไกลจากพลังดั้งเดิมที่ตัวเองเคยมีอยู่ดีในตอนนั้นเองลู่โจก็ถึงนึกถึงคัมภีร์เล่มใหม่ที่เพิ่งได้มาก่อนหน้านี้นะครับดูเหมือนว่าคัมภีร์เล่มนั้นจะไม่ได้มอบพลังใหม่ให้กับตัวเขาหรือชิ้นส่วนคัมภีร์นั่นจะเป็นของปลอมกันนะชา เปลวเพลิงของหินประกายแสงดังขึ้นลู่โจหันไปมองเซรามิกประกายม่วงที่เขาอัปเกรดก่อนหน้านี้นะครับมันกำลังสาดส่องแสงสีม่วงเข้มนะครับ และแล้วเปลวเพลิงก็ได้สลายหายไปมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าการอัปเกรดนั้นสำเร็จเสร็จสิ้นลู่โจทำสมาธิก่อนที่จะค่อยๆลุกขึ้นยืนหลังจากผ่านไป15 นาทีในที่สุดเปลวเพลิงก็มอดดับลงทั้งหมดลู่โจยื่นมือไปข้างหน้าก่อนที่จะคว้าเซรามิกประกายม่วงมันเหมือนกับการอัปเดตครั้งอื่นๆนะครับเซรามิกประกายม่วงไม่ได้ร้อนเหมือนกับอย่างที่คิด ไอเทมชิ้นนี้นั้นปลดปล่อยไอเย็นจางๆออกมาแทนนะครับเส้นพลังลมปราณทั้งหมดรวมไปถึงจุดตันเทียนถูกไอเย็นไหลผ่านและเพราะแบบนี้เองลู่โจสามารถโคจรพลังอย่างรวดเร็วกว่าอดีตเป็นอย่างมากลู่โจประหลาดใจมากนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดว่าไอเซรามิกประกายม่วงเป็นไอเทมที่โคตรโกงนะครับนอกจากจะใช้ปกปิดตัวเอง ใช้ซ่อนสถานะเหมือนกับที่ไอเย่เจินเคยใช้ปกปิด รวมไปถึงใช้กับเคล็ดวิชาต่างๆนะครับมันยังเพิ่มพูน พลังลมปราณให้ได้ในระยะเวลาอันสั้นนี่มันได้ของดีมาชัดๆนะครับติงได้รับเซรามิกประกายม่วงระดับอัปเกรดว่างเปล่าได้รับแต้มบุญ 1,000 แต้มลู่โจสร้างดาบพลังงานขนาดเล็กก่อนที่จะใช้มันเฉือนไปที่นิ้วของตัวเองและแล้วเลือดของเขาก็ได้หยดลงบนเซรามิกประกายม่วงใช่แล้วครับมันคือการแสดงออกถึงความเป็นเจ้าของแบบสมบูรณ์ 100% เมื่อหันกลับไปมองระบบนะครับเซรามิกประกายม่วงก็ได้ถูกลู่โจเป็นผู้ครอบครองคนใหม่อย่างเป็นทางการเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนพลังที่เซรามิกประกายม่วงส่งผลกับตัวเขานั้นมันมีมากกว่าเดิมมากมายมหาศาลความเร็วในการฟื้นฟูพลังในการความเร็วในการฟื้นฟูพลังความเร็วในการไหลเวียนความสามารถทุกอย่างนั้นเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างน้อยนะครับ1 ใน 3 ส่วนของความสามารถดั้งเดิมเย่เจินไปเอาของดีแบบนี้มาจากไหนกันเห็นไหมครับบอกได้เลยว่าไอ้นี่เป็นของดีมากๆนะครับลู่โจถูกใจกับสมบัติชิ้นนี้และจะช่วยลู่โจได้อีกเยอะมากมายในอนาคตลู่โจได้แต่สงสัยในขณะที่เก็บของวิเศษชิ้นใหม่ไปนะครับตอนนี้การอัปเกรดเสร็จสิ้นลู่โจรู้สึกว่าสมบัติชิ้นนี้เป็นรองแค่อาวุธนิรนามที่ตัวเขามีเท่านั้นมันเป็นสมบัติที่ช่วยให้ผู้ฝึกฝนนั้นจะสามารถเข้าสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น เป็นรองแค่ในส่วนของอาวุธนิรนามแสดงว่าเซรามิกประกายม่วงเนี่ยต้องเจ๋งขนาดไหนกันล่ะครับ หลังจากเก็บเซรามิกประกายม่วงไป ลู่โจก็ประเมินพลังการฝึกฝนของตัวเองตอนนี้เขาอยู่ที่ช่วงปลายของพลังอวตารดอกบัว9กลีบแล้วด้วยพลังของเซรามิกประกายม่วงแน่นอนนะครับ ลู่โจมั่นใจได้เลยว่าตัวเองจะต้องไปถึงพลังอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีดอกบัว10กลีบในไม่ช้านี้แน่ หลังจากนั้นลู่โจก็ได้ทำสมาธิต่อ เขารู้สึกได้ว่าการทำสมาธิ กับคัมภีร์เทวาโลกของเขาลื่นไหลมากขึ้น และพอเหตุผลนี้เขาจึงสะสมพลังวิเศษได้อย่างรวดเร็ว นี่ก็เป็นผลพวงส่วนหนึ่งมาจากเซรามิกประกายม่วง3 วันผ่านไปในชั่วพริบตา เมื่อลู่โจลืมตาขึ้นบัดนี้พลังวิเศษของเขาได้รับการเติมเต็มจนสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากรวมคืนก่อนหน้านั้นลู่โจใช้เวลาเพียงแค่4 วันเติมเต็มพลังวิเศษใช่แล้วครับฟังไม่ผิดลู่โจใช้เวลาเพียงแค่4 วันในการเติมเต็มพลังวิเศษ ทั้งหมดนี้ก็ต้องยกให้เป็นเพราะเซรามิกประกายม่วงที่ช่วยไว้ลู่โจรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นมันมาจากสมบัติชิ้นใหม่แน่นอน อย่างที่เราเคยรู้กันนะครับ แต่เริ่มเดิมทีพลังวิเศษของลู่โจนั้นจะต้องใช้เวลาจาก0จนถึง100นั้นเป็นเวลาถึง7 วันนะครับ1 สัปดาห์กับ4 วัน คิดดูสิครับส่วนต่าง3 วันนั้นมันมีผลมากมายในการสงครามนะครับมีผลมากมายในการต่อสู้ ระยะเวลาที่ถูกย่นลงมาด้วยเซรามิกประกายม่วงนี้ เป็นอะไรที่ทำให้ต่อไปนั้นลู่โจสามารถที่จะ เพิ่มพูนพลังวิเศษของเคสอักษรสวรรค์คัมภีร์เทวโลกของตัวเองได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แม่โคตรดีนะครับ บอกได้เลยสมบัติชิ้นนี้เนี่ยมันระดับ VVVIP ชัดๆ ลู่โจของเราได้เติมบัตรทูนะครับ ได้ไอเทมของเทพมาอีกแล้ว1ชิ้น ลู่โจมองออกไปนอกหน้าต่างบัดนี้แสงจากดวงอาทิตย์สาดส่องมายังระเบียง หลังจากนั้นชั่วครู่นะครับ เขาก็ออกจากที่พักไปสาวกหุบเขาเมคาเฝ้ายามสองคนรีบกล่าวทักทายลู่โจในทันที คารวะท่านผู้อาวุโส ลู่โจรูปเขาพยักหน้าก่อนจะเดินลงบันไดไป สาวกทางด้านซ้ายรีบคำนับให้ท่านผู้อาวุโสลู่ข้าจะรีบแจ้งท่านเจ้าสำนักและท่านซิกวงเปยเซินเอง ไม่จำเป็น ในตอนนี้ก็สายมากแล้วข้าก็แค่อยากเดินเล่นเท่านั้นไปได้แล้วครับ สาวกทั้งสองคนเดินพร้อมกับ เดินไปพร้อมกันพร้อมกับขาที่สั่นนะครับ ตอนนี้พวกเขาได้คุมขังผู้ฝึกยุทธกว่า 1,000 คนจากลานสงครามเทวาลัยไว้บนหุบเขาเมคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลานสงครามเทวาลัยคงไม่อยู่เฉยและไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปเป็นแน่ มันคงดีกว่านะครับถ้าหากปล่อยให้พวกเขาบุกมาเอง ลู่โจไม่คิดว่าการบุกไปจะเป็นผลดีเท่าไหร่ เมื่อคิดได้แบบนั้นลู่โจก็เดินออกจากที่พักแล้วก็ใช้งานเซรามิกประกายม่วง เพื่อปกปิดร่องรอยของตัวเองนะครับ มันยังสามารถเพิ่มพลังให้ฟื้นฟูได้เร็วนะครับ ยังสามารถเพิ่มพูนจุดพลังจุดตันเตียนการไหลเวียนของเลือดหลอดลมนะครับ ซ่อนตัวเองการปกปิดสถานะโอ้ยมันเป็นสมบัติที่ ครอบคลุมนะครับสากเบือยันเรือรบจริงๆบอกได้เลยว่าเป็นสมบัติสาย support ที่โคตรดีนะครับสิ่งเดียวที่มันทำไม่ได้ก็คือโจมตีแต่ว่าคุณสมบัติอื่นๆเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรยอดเยี่ยมนะครับและแน่นอนครับด้วยสมบัติระดับว่างเปล่าอย่างเซรามิกประกายม่วงมันสามารถปกปิดร่องรอยพลังนะครับของลู่โจได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนนะครับถ้าไม่เห็นด้วยสายตาบอกได้เลยว่าไม่มีทางที่ใครจะสามารถจับสัมผัสลู่โจได้อย่างแน่นอนเหมือนกับในดราก้อนบอลนะครับเวลามีคนบินมา แล้วสามารถจับสัมผัสกันได้มีศัตรูบุกอะไรประมาณนี้นะครับข้อดีก็คือมันสามารถใช้ในเวลาที่ลอบโจมตีหรืออาจจะไปสังเกตการนู่นนี่นั่นนะครับใช้ประโยชน์ได้ในหลายหลายสถานการณ์นั่นเองกับเซรามิกประกายม่วง ลู่โจบินขึ้นฟ้าพร้อมกับเรียกไปเจอนะครับลู่โจกับไปเจอบินไปยัง บินมุ่งหน้าไปยังเขต กุ้นเหนย และแล้วภาพตัดมาในพระราชวังของดินแดนถังณ เหนือห้องพักของโถงการลู่ลีหยุนเจิงนะครับที่เคยมอบปิ่นปักผมทองคำให้กับลู่โจนั้นชายหนุ่มก็ตอนนี้เดินไปมานะครับ เขาพึมพำกับตัวเองเฮ้อราชสำนักนางสนมหรือแม้แต่องครักษ์ก็อยู่ข้างพวกเขาข้าควรทำยังไงดีเขาที่บ่นพึมพำกับตัวเองนะครับรีบหันไปทางมุมที่อับแสงแทนลี่ยุนเจินพูดอย่างไร้อารมณ์อีกครั้งเฮ้อข้าบอกไปกี่ครั้งแล้วว่าข้าอยากอยู่คนเดียวไปให้พ้นหน้าข้าซะ ที่มุมอับแสงนะครับเย่เซียวนั้นคุกเข่าลงก่อนจะตอบกลับฝ่าบาทความปลอดภัยของท่านคือเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับข้าถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกข้าคงโดนเล่นงานข้าคงโดนท่านผู้บัญชาการเสี่ยวหูจัดการกุดหัวข้าแน่ ลี่ยุนเจิงนะครับทำหน้าบูดบึ้งเจ้าเชื่อฟังข้าหรือว่าเขากันแน่ แน่นอนว่าต้องเป็นท่านอยู่แล้วฝ่าบาทเย่เซียวพูดอย่างลังเลเฮ้แล้วเจ้าทำไมถึงยังไม่ไปอีกล่ะพะยะค่ะฝ่าบาทเย่เซียวรีบหันหลังหายไปในทันทีหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงดวงอาทิตย์ก็ลาลับขอบฟ้าดวงจันทร์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งยามค่ำคืนก็ได้มาปรากฏแทนนะครับหลี่ยุนเจิงถอนหายใจยาวพลังการฝึกฝนของข้าไม่ลึกล้ำมากพอหรือจะเป็นเพราะข้าไม่มีพรสวรรค์กันนะนอกจากสายเลือดราชวงศ์ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวข้าแล้วข้านี่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆแต่ว่าในตอนที่เขาพูดตัดพ้อกับตัวเองนะครับจู่ๆก็มีมืออันเหี่ยวเฉาขนาดใหญ่ตบไหล่ที่ด้านซ้ายของเขาเจ้าหนุ่มสงบสติอารมณ์ซะลี่หยุนเจิงหันกลับมามองอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสท่านนี่เอง เป็นเพราะพลังจากเซรามิกประกายม่วงนะครับและประสบการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้ลู่โจนั้นสามารถลอบเข้ามาในวังอย่างง่ายดาย ข้านะเป็นมือสังหาร ข้ารู้ลี่ยุนเจิงตอบเฮ้ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็ควรจะประมาทนะถ้ารู้ว่าข้าเป็นมือสังหารนะลู่โจพูดต่อในขณะที่ลูบเขา แต่ท่านบอกข้าเองไม่ใช่หรือว่าให้สงบสติอารมณ์นะผู้อาวุโสลี่ยุนเจิงตอบกลับตรงๆไปอย่างไร้เดียงสาความรู้สึกที่ลู่โจมีต่อชายหนุ่มตรงหน้าเปลี่ยนไปเจ้าเป็นองค์ชายอย่างนั้นสินะลี่ยุนเจิงส่ายหัวหรือว่าเจ้าเป็นรัชทายาทกันล่ะลู่โจถามต่ออีกครั้งลี่ยุนเจิงก็ยังคงส่ายหัวตัวตนของเขาเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเป็นใครกันแน่ลู่โจได้แต่ขมวดคิ้วนะครับเขาที่จับไหล่ของลี่ยุนเจิงแน่นก็พูดอย่างไม่พอใจเฮ้แล้วถ้าหากเจ้าไม่ใช่ทั้งองค์ชายหรือองค์รัชทายาทแล้วทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ที่ขององค์ราชันได้ล่ะ โอ้ยผู้อาวุโสเบาแรงลงด้วยหลี่หยุนเจิงขยับตัวเขาพยายามผ่อนแรงจากมือของลู่โจและแล้วในตอนนั้นเองเสี่ยวเย่ที่ซ่อนตัวอยู่ก็ได้ปรากฏตัวและก็เริ่มโจมตีเขานั้นซ่อนตัวอยู่ในความมืดนะครับลงมือในทันทีใครกันที่กล้าลงมือกับฝ่าบาท ลู่โจที่ได้ยินถึงกับต้องขมวดคิ้วแล้วตกใจเล็กน้อยฝ่าบาทนี้นี่เองที่แท้แล้วเจ้าก็เป็นจักรพรรดิลู่โจปล่อยมือนะครับ ไม่คิดเลยว่าจักรพรรดิของดินแดนถังจะยังหนุ่มยังแน่นแบบนี้คิดไม่ถึงเลยว่าจะเป็นแบบนี้ลู่โจหันไปมองชายคนนั้นอย่างใจเย็นฝ่ามือที่ยกอยู่ขึ้นนะครับของเขากำลังส่องสว่างแสงสีน้ำเงินเมื่อแสงสีน้ำเงินอยู่ภายใต้แสงจันทร์มันยังทำให้ฝ่ามือนี้นั้นยิ่งดูสง่างามและน่าค้นหายิ่งขึ้น การลอบโจมตีของเย่เซียวถูก ลู่โจหลบหลีกได้อย่างง่ายดายลู่โจเคลื่อนที่ไปด้านหน้าก่อนจะทำลายการป้องกันของเย่เซียวอย่างรวดเร็วเขาคว้าไปที่คอของเย่เซียวนะครับโดยที่ไม่คิดจะทำให้เขานั้นได้ตั้งตัวเจ้ามีดีแค่นี้เองอย่างนั้นสินะ เย่เซียวที่มั่นใจในเรื่องของความเร็วตัวเองมาโดยตลอดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับชายชราตรงหน้าความเร็วที่เขามีนั้น ความเร็วที่เขาเคยมั่นใจและภาคภูมินั้นได้ถูกบดขยี้และทำลายจนหมดสิ้นในขณะนั้นเองอินทรีในขณะที่อินทรีทำการไล่ล่าเหยื่อของพวกมันยังมีโอกาสที่จะได้หนีแต่สำหรับเย่เซียวในวันนี้ไม่ใช่แบบนั้นเขาไม่มีโอกาสเลยที่จะทำอะไรด้วยซ้ำในที่สุดก็ตกอยู่ในมือของชายชราตรงหน้าอย่างลู่โจของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่ามือจะคว้าคอของเย่เซียวแต่สีหน้าของลู่โจยังคงไร้ความรู้สึก เย่เซียวที่หายใจติดขัดมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ฝึกยุทธนะครับแต่เขาคนนั้นก็มิอาจที่จะอยู่รอดได้แต่หากต้องขาดอากาศหายใจนอกจากนี้พลังลมปราณของชายชราตรงหน้านั้น ตอนนี้ได้กดทับตัวเขาเอาไว้เย่เซียวรู้สึกทุกข์ทรมานนะครับอย่างที่ไม่เคยเป็นความอึดอัดนะครับและก็ ความอึดอัดนะครับของเขาในตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับการถูกน้ำหนักพันชั่งนะครับที่กำลังกดทับร่างกายของตัวเขาเอาไว้ผู้อาวุโสเขาก็เป็นแค่ทหารองครักษ์ส่วนตัวของข้าได้โปรดเมตตาเขาด้วยเถอะลีหยุนเจิงพูดอย่างเร่งรีบ ลู่โจหันไปมองที่ลีหยุนเจิงเจ้าคือจักรพรรดิของดินแดนถังคนปัจจุบันอย่างนั้นสินะ ข้าใช่ ข้าก็คงเป็นแบบนั้นแหละ เจ้าหมายความว่ายังไงกันสรุปเจ้าเป็นจักรพรรดิหรือจะไม่เป็นกันแน่ลู่โจที่ได้ฟังได้แต่สับสนก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับตอนที่799อยู่ให้ห่างจากผู้ทรยศและจงนำสันติสุขหวนคืนสู่ผืนแผ่นดิน part 2ในที่สุดเราก็ได้รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของลีหยุนเจิงนะครับแม่เคยจะคิดเลยว่าด้วย สภาพร่างกายนะครับและอายุตอนนี้เขานั้นคือองค์จักรพรรดิคนปัจจุบันของดินแดนถังหรือก็คือผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดของดินแดนดอกบัวแดงอย่างน้อยๆก็ในนามนะครับส่วน ปัญหาภายในหรือ ใครจะมีอำนาจมากที่สุดอย่างที่แท้จริงเนี่ยเราต้องมารอดูอีกทีนะครับเพราะถ้าดูจากคำพูดก่อนหน้านี้จากการตัดพ้อของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการบริหารอำนาจภายในอยู่ไม่น้อยเลยเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันจะมีต้นสายปลายเหตุยังไงแล้วลู่โจที่ รู้สึกสนใจนะครับกับสิ่งนี้เมื่อกี้มีฉากหนึ่งที่ลู่โจ <coughs> รู้สึกว่าแวบๆนะครับ การที่ลีหยุนเจิงเป็นองค์จักรพรรดิเนี่ยคงจะทำให้ลู่โจสามารถคิดแผนอะไรดีๆออกได้อย่างแน่นอนในตอนแรกนะครับลู่โจของเราเคยบอกไว้ถ้าทุกคนยังจำได้เขานั้นอยากที่จะเจรจานะครับให้ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ต้องเข้าปะทะกันนะครับเพราะว่าถ้าหากต่อสู้ปะทะกันจริงยังไงซะดินแดนดอกบัวทองคำก็เป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอย่างไม่ต้องสงสัยถ้าหากสามารถทำให้สองดินแดนร่วมมือเป็นปึกแผ่นหรือ ต่างฝ่ายต่างอยู่ได้ก็เป็นอะไรที่ดีกว่าอย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้รับรู้ว่าลีหยุนเจิงนะครับผู้เป็นองค์จักรพรรดิผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในดินแดนถังณลูกดอกบัวแดงนี้นั้นเขาก็คงไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะครับจาก part ก่อนที่เขาเคยปรากฏตัวดูแล้วยังไงชายคนนี้ก็คงไม่ใช่คนเลวแหละนะครับเพราะว่าลู่โจเองก็คงถูกใจอุตส่าห์บินกลับมาหานะครับจำได้ไหมครับครั้งก่อนเนี่ยที่ลีหยุนเจิงถาม บอกว่าจะได้เจอกันอีกไหมลู่โจของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมายนะครับแต่วันนี้ลู่โจของเรากลับเลือกที่จะมาหาตัวเขานะครับตอนแรกลู่โจคิดว่าเขาเป็นองค์ชายแต่แท้ที่ไหนได้นะครับแท้ที่จริงแล้วเขานี่แหละครับคือจักรพรรดิแม่มันดูไม่เหมือนจักรพรรดิเลยนะครับแต่มันคือจักรพรรดิตัวจริงเสียงจริงนะครับบอกไว้ก่อนนี่แหละครับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนจะ เป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวก็ต้องมาดูในตอนหน้านะครับแหมเป็นตัวละครที่น่าจะมีบทบาทสำคัญอย่างแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับชื่อตอนอยู่ให้ห่างจากผู้ทรยศจงนำสันติสุขต่อหวนกลับคืนสู่แผ่นดินโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ